คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้จักรยานในการรับชม ปล.ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อานตูน Channel ความเดิมในตอนที่แล้ว หลังจากอิตางากิอัดไปที่หน้าของอิมาอิ ทำให้อิมาอิถึงกับชะงักไปชั่วขณะ อิตางากิไม่อาจปล่อยโอกาสนี้หลุดลอยไปได้ เขาจึงเร่งฝีเท้าเพื่อหวังเผด็จศึก แต่กลับถูกหมัดของอิมาอิอัดมาที่หน้าแบบตรงๆ ยกที่ 604 มุมมองของคนกล้า ผู้บรรยายกล่าว แค่หมัดแรกโดนเข้าไปตรงๆ ก็ทำให้อิตางากินิ่งไปเลยครับ ผู้ชมกล่าว เฮ้ย โดนเข้าไปแล้วโว้ย นิ่งไปเลยว่ะ สงสัยอาการหนัก หลบเร็วมีลูกตามแน่ ประธานกล่าว ดีมาก จับมันอยู่แล้ว ถลุงมัน เปลี่ยนสถานการณ์ด้วยหมัดหมัดเดียวไปเลย มาคุโนจิกล่าว มานาบุคุง คิมุระกล่าว นั่นไง นี่แหละที่เรากลัว อิมาอิกล่าว มันยังกาดได้ โดนแค่ถักถาก หมัดนี้ยังหนักไม่พอ แต่มันนิ่งไปแบบนี้ เป็นโอกาสของเราแล้ว ชิโนดะตะโกนเรียกอิตางากิเพื่อคืนสติ ประธานคาโบงาวะกล่าว สถานการณ์ยังไม่เปลี่ยนหรอก เจ้านั่นมันกล้าเดินเข้าหาอินไฟเตอร์ที่หมัดหนัก หมายความว่ามันกล้าเปิดช่องทางใหม่ๆเพื่อที่จะชนะ อิตางากิกล่าว เราถอยไม่ได้ อุตส่าห์มาถึงขนาดนี้ ประธานคาโบงาวะกล่าว ถ้าแค่พรสวรรค์ที่ติดตัวมา มันทำแบบนี้ไม่ได้แน่ การเปิดหนทางใหม่ๆแบบนั้น ใช้แค่ความสามารถไม่ได้หรอก อิตางากิกล่าว ต้องเดินหน้าต่อ ประธานคาโบงาวะกล่าว มันต้องใช้ความกล้าถึงจะเปิดทางได้ และอิตางากิมันกำลังใช้สิ่งนั้นอย่างเต็มที่ ผู้บรรยายกล่าว
อิตางากิเงยหน้าขึ้น แต่ก็ต้องเจอกับหมัดหนักที่เหวี่ยงเข้ามาครับ
ชั่วพริบตาก่อนที่หมัดของอิมาอิกำลังจะมาถึง อิตางากิสามารถปัดหมัดของอิมาอิเอาไว้ได้ ทำให้อิมาอิถึงกับผงะไปชั่วขณะ อิตางากิสวนหมัดออกไป ตูม อิตางากิอัดเข้าไปอย่างเต็มแรง แต่อิมาอิกลับบล็อกเอาไว้ได้ ผู้บรรยายกล่าว
อิตางากิไม่ถอยครับ แถมเหวี่ยงหมัดโดนนวมเต็มแรงเลยครับ
มาคุโนอุจิกล่าว
มานาบุคุง
คิมุระกล่าว
แปลกมาก เจ้าอิตางากิมันไม่เคยชกแบบนี้นี่นา
อิมาอิกล่าว
หมัดมันแรงเอาเรื่องเลย ทั้งที่โดนหมัดเข้าไปก็ยังเหวี่ยงหมัดได้ขนาดนี้ ถ้าเทียบกับตอนชกมวยสมัครเล่นแล้ว ยังกลับเป็นคนละคน เจ้านี่ไม่ใช่อิตางากิที่เรารู้จัก
ผู้ชมกล่าว
เฮ้ย กลายเป็นอิมาอิก้าวถอยว่ะ สงสัยอิตางากิมันตั้งใจจะชนะด้วยวิธีแลกหมัดเว้ย
อิมาอิกล่าว
ไม่ยอมถอยหรอก การแลกหมัดคือไม้ตายของเรา ถ้ามาถอยตอนนี้จะเผด็จศึกได้ยังไง
ผู้บรรยายกล่าว
อิมาอิสวนกลับบ้าง แต่อิตางากิยังโยกหลบได้ หลบได้อีกแล้ว ยังหลบได้อีก
ประธานกล่าว
มันไม่มีอาการบาดเจ็บเลยหรือยังไงกัน
อิมาอิกล่าว
แบบนี้ไม่ได้ แค่ต่อยบนล่างต่อยมันไม่โดนแน่ ขนาดอยู่ใกล้ขนาดนี้มันยังเคลื่อนไหวได้เร็วมาก ที่น่าตกใจไม่ใช่แค่เทคนิคของมัน แต่เป็นแววตาต่างหาก ทั้งๆที่โดนหมัดเข้าไปถากๆแล้ว แต่มันไม่มีความกลัวในแววตาของมันเลยสักนิด แกไม่รู้สึกว่าโดนกดดันบ้างเลยหรือ ทำไมแววตาแกยังมีประกายขนาดนั้น
อิตางากิกล่าว
เยี่ยม เยี่ยมจริงๆ พอได้ลองเดินหน้าแบบนี้ เราถึงได้รู้ว่า นี่แหละคือภาพที่มาคุโนอุจิ อิปโปมองเห็น
ยกที่605 บ้ามวย อิตางากิกล่าว
แบบนี้นี่เอง ภาพที่มาคุโนอุจิ อิปโปมองเห็น เสียงลมบาดเข้าไปถึงแก้วหู เมื่อหมัดพุ่งเข้ามาใกล้ ปลายผมที่ถึงกับไฟไหม้เพราะแรงอัดของหมัด การเข้าสู้จนหน้าผากกระแทกกันอย่างนี้ นี่สินะ โลกที่รุ่นพี่อาศัยอยู่ โลกของอินไฟเตอร์
อาโอกิกล่าว
เฮ้ย เลือดออก โดนหมัดเข้าหรือไงกัน
มาคุโนอุจิกล่าว
ไม่ครับ อยู่ใกล้กันเกินไป หน้าผากเลยกระแทกกันครับ
คิมูระกล่าว
แต่หน้าตามันเฉยมากเลยนะ อิตางากิมันดูไม่หวั่นเลยสักนิด
อิตางากิโยกหลบหมัดของอิมาอิได้ แถมแย็บซ้ายไปที่หน้าของอิมาอิแบบเต็มๆ ผู้บรรยายกล่าว
เร็วจริงๆ อิมาอิโดนหมัดรัวซ้ายขวาเข้าไปแล้วครับ
อิมาอิกล่าว
หน้าผากมันเลือดออกอย่างนี้ ถ้าเป็นแกสมัยก่อนต้องฝ่อไปแล้วนี่หว่า มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ผู้บรรยายกล่าว
ระฆังดังหมดยกสองครับ ยกนี้อิตางากิยังนำอยู่ สถานการณ์ยังไม่เปลี่ยนแปลง อิมาอิเคียวสุเกะยังอึ้งเหมือนเดิมครับ
อิมาอิกล่าว
ชกมวยอาชีพ6ครั้ง ชนะ5 แพ้1 มันเปลี่ยนอะไรแกไปหรือ พอเข้าค่ายคาโบงาวะ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นหรือไงกัน อะไรทำให้แกเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้
ชิโนดะกล่าว
เลือดออกจากตรงไหนกัน ขอดูปากแผลหน่อย
อิตางากิกล่าว
ไม่ต้องห่วงเรื่องหน้าผากหรอกครับ ผมใช้หมัดกันเอาไว้ด้วย เลยโดนแค่ถากๆเองครับ
ยางิกล่าว
หน้าผากฉีกนิดหน่อย
ชิโนดะกล่าว
ดีที่แผลไม่ลึก ถ้าเลือดไม่เข้าตาก็ไม่มีอะไรต้องห่วง
อิตางากิกล่าว
ไม่ต้องห่วงครับ ผมรู้ว่าการชกระยะประชิดมันเป็นยังไง ผมลุยต่อได้ครับ
ชิโนดะกล่าว
ใจเย็นๆ อย่าเพิ่งยืน นั่งลงพักผ่อนก่อน
อิตางากิกล่าว
สุดยอดเลยภาพพวกนั้น หมัดมันพุ่งเข้าหาเราต่อเนื่องแบบไม่หยุด ยังกับฝนแน่ รุ่นพี่ต้องเจอกับภาพแบบนี้ตลอดเวลาเลยหรือ ให้ตายสิ น่าทึ่งจริงๆ ยังหรอก นี่เราแค่เห็นภาพแบบนั้นแค่แวบๆเท่านั้น
ผู้บรรยายกล่าว
พี่เลี้ยงลงได้
อิตางากิกล่าว
เอาละ เราอยากเห็นภาพพวกนั้นมากกว่านี้ ภาพในโลกของมาคุโนอุจิ อิปโป
ผู้บรรยายกล่าว
ยกที่3 ทันทีที่ระฆังดัง อิตางากิพุ่งปาดเข้าไปเลยครับ
ผู้ชมกล่าว
ลุยเลยเว้ย อิตางากิ ศึกนี้แกคุมได้อยู่แล้ว น็อกมันเลย ไม่เอาเว้ย อย่าโลภ ชนะคะแนนก็พอแล้ว ยังไงก็ได้ ขอให้มันๆละกัน
ผู้บรรยายกล่าว
เจอกันกลางเวทีอีกแล้วครับ อิมาอิก็เข้ามาหยุดอิตังอากิเช่นกัน แลกหมัดกันอีกแล้วครับ
ประธานคาโบงาวะกล่าว
จะแนะนำมันหรือด่ามันก็ไม่มีผลแล้ว
ชิโนดะกล่าว
ใช่ครับ สภาพตอนนี้ของเขาเหมือนม้าแข่งที่พร้อมจะออกจากคอกเต็มที่ยังไงอย่างนั้นเลยครับ นี่สินะที่เขาเรียกกันว่า บ้ามวย มันเป็นอย่างนี้นี่เอง เป็นความรู้สึกตื่นเต้นที่มากจนน่ากลัว
ผู้บรรยายกล่าว
พอหลบพ้น อิตังอากิก็สวนเคาน์เตอร์ซ้ายเข้าไปครับ ยกนี้จะเหมือนเดิมอีกหรือเปล่า
ชิโนดะกล่าว
เปอร์เซ็นต์การชนะน็อกของอิตังอากิไม่ต่ำเลย เขาเป็นนักชกแบบว่าหวังน็อกอยู่แล้ว เขาไม่ได้ชอบการชกระยะใกล้ด้วยซ้ำ การชกระยะใกล้ชนิดหน้าผากโขกกันทำให้เขาได้ประสบการณ์ร่วมระหว่างมวยสมัครเล่นกับมวยอาชีพ การได้สู้ในระยะนี้ ความกล้าที่งัดออกมาใช้ขนาดนี้ทำให้เขาได้เห็นว่าการชกมวยจริงๆมันสนุกยังไง ในตัวอิตังอากิกำลังมีบางอย่างเปลี่ยนไปครับ
ยกที่606ความเร็วที่น่ากลัว ชิโนดะกล่าว
ในตัวของอิตังอากิกำลังมีอะไรเปลี่ยนไป
อิตังอากิกล่าว
สุดยอดเลย ยังเร่งจังหวะขึ้นไปได้อีกเหรอนี่ หมัดคมๆก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่มีทางหลบพ้นได้ทุกหมัดแน่
ผู้ชมกล่าว
อิมาอิก็เร่งจังหวะเหมือนกันว่ะ โดนแล้วโว้ย เอามันมั่งโว้ยอิมาอิ
อิตังอากิกล่าว
จะหลบออกข้างหรือลงล่างดี
ผู้บรรยายกล่าว
โดนอีกแล้ว อ่ะ ไม่ครับ เฉียดไปแค่ถากๆ เป็นการลุกลับที่เฉียดฉิวจริงๆครับ
อิตังอากิกล่าว
ไม่ต้องคิดอะไรแล้ว ระยะแค่นี้ไม่มีเวลามาคิดแล้ว ต้องออกหมัดไปก่อน รุ่นพี่ก็แสดงให้เห็นเสมอๆแล้วนี่ ว่าสิ่งสำคัญที่สุดในระยะนี้ คือความกล้า
ตูม ประธานกล่าว
อิมาอิอัดมันกลับไป
อิมาอิกล่าว
แน่นอนอยู่แล้ว ตอนที่มันออกหมัดมา ตอนนั้นแหละ คือโอกาสที่ดีที่สุดที่จะตัดสินกัน
ตูม
อิตังอากิอัดอิมาอิได้ถึง2หมัดซ้อน แต่อิมาอิกัดฟันแน่นเพื่อหวังโอกาสนี้ ตูม
ผู้บรรยายกล่าว
ลำตัวครับ ในบรรดาหมัดที่โดนเข้าไป หมัดนี้ของอิมาอิถือว่าโดนเต็มดอกเลยครับ
อาโอกิกล่าว
โดนเข้าแล้วไง
อิตางากิชะงักไปชั่วขณะ อิมาอิกล่าว
ได้การละ จับมันอยู่แล้ว
ตูม ผู้บรรยายกล่าว
เจอลูกตามอีกหมัดครับ อิตางากินิ่งไปแล้ว
ประธานกล่าว
ดีมาก ลุยต่อ ถลุงมันเลย
อาโอกิกล่าว
โดนไปสองหมัดแล้วนะ แบบนี้แย่แน่
อิมาอิไม่รอช้าตามเข้าไปอีกหมัด แต่อิตางากิพลิกตัวอัปเปอร์คัตสวนกลับมาได้
ตูม
ผู้บรรยายกล่าว
อ้าว ยังสวนกลับได้ อิตางากิยังไม่หยุดครับ
อาโอกิกล่าว
นึกว่าจะไม่ไหวแล้วซะอีก โกหกน่า ถ้าเป็นตอนปกติ มันต้องสลบไปแล้วนี่หว่า
ชิโนดะกล่าว
ดูสิครับ สีหน้าของเขาดูมีชีวิตชีวามากขึ้นเรื่อยๆ การที่สู้ในระยะใกล้จริงๆเป็นครั้งแรก ทำให้มุมมองต่อยมวยของอิตางากิเปลี่ยนไป ยิ่งในตัวเขามีความเลวร้ายกาจอยู่แล้ว พอมุมมองเปลี่ยนไปอีก ยิ่งทำให้ตัวเขารู้สึกได้ชัดเจนยิ่งขึ้นว่า ตอนนี้ตัวเขาพัฒนาขึ้นแล้ว ก็จบตอนกันไปแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องน้อยๆของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย